ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้มีของสวยๆงามมาฝากอีกแล้วครับ ไมตี้เอ็กครับ3คันครับสีน้ำเงิน สีเทาดำครับ แล้วก็สีดำครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชมคร่าวๆกันครับเดี๋ยวบอกราคาครับ ดูครับรอบๆครับ ประมาณนี้ครับสีนี้ก็ตามการใช้งานนะครับประมาณนี้ครับ ท้ายนี่เปลี่ยนใหม่ครับแม็กเนอร์ด้วยครับมีแม็กเนอร์ให้ด้วยครับ เดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อนเลย สีเทาดำนี่ล้อแม็กด้วยครับ โอ้แม็กนี่สวยครับ ภาพคัดซีนี่เดี๋ยวพาดูข้างล่างนะครับ คัดซียังแจ่มๆอยู่เลยครับ ไม่เยิ้มนะครับ แห้งๆเลยครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับ ไม่ได้เปิดเครื่องให้ดูนะครับเพราะว่ามาคนเดียว อันนี้พวงมาลัยแต่งนะครับ สวยๆครับไมล์เท่าไหร่ ตึ๊บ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  หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน395,777ครับประมาณนั้นครับ รถใช้งานนะครับประมาณนี้ครับข้างในครับ ก็น่าจะเก็บสีมาแล้วนะครับ ก็ยังถือว่ายังสวยอยู่ครับ สีเทาดำนี่ 75,000ครับ บอกราคาเลยครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ 0979796965 ครับประมาณนี้แหละครับ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ผมแฮ็กบ่าวดอยเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ใครสนใจก็โทรหา เจ้าของรถเลยครับ เพราะว่าผมเป็นเพียงสื่อกลางเนาะให้คุยกันเองครับ ล้อแม็กสวยๆครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับให้ดูภายในครับเดี๋ยวดูข้างซ้ายหน่อย ซ้ายประมาณนี้แหละครับ ก็สวยอยู่นะครับนี่ ภายในถือว่าครบอยู่ครับ สวยใช้ได้อยู่ครับ 75,000ครับคันนี้ ถือว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับ น่าจะต่อรองได้ครับถ้าเอาจริงๆเนาะโทรมาหา เจ้าของรถเลยครับมี3คันครับ อันนี้สีน้ำเงินซิ่งๆครับ แจ่มๆครับ สีน้ำเงินครับ พาดูภายในหน่อย อันนี้ ดูเนาะข้างหน้าล้อแม็ก ข้างหลังนี่แม็กบรรทุกครับโอ้นี่เสริมแหนบด้วยครับ3ตัวครับ ใครบรรทุกของ 2-3 ตันนี่สบายเลยครับไม่ต้องเสริมแหนบ อันนี้มีแม็กไนเนอร์ครับ แต่กระบะทำใหม่แล้วครับ ดูภายในนะครับ โอ้ภายในถือว่าครบอยู่ครับ นี่ไม่เท่าไหร่340,000 348,846ครับ ประมาณนี้ครับไม่ประมาณ300,000นะครับ เบาะแคปข้างหลังสวยอยู่ครับ รีวิวไวๆเลยครับ แดดเริ่มมาแล้ว ปิดยังชิบๆอยู่ คันนี้นี่ สีน้ำเงินนี่60,000ครับ60,000ติดฟิล์มรอบคันนะครับเนี่ย สวยๆนะครับสีใหม่ๆครับ ไปบรรทุกนี่แจ๋วเลยครับ ไม่ต้องไปใส่กระทะบรรทุกครับมีกระทะบรรทุกพร้อมเลยครับ ดูครับ ทรงอย่างสวยเลยนะครับ คัสซีครับ คัสซีถือว่าใช้ได้อยู่ครับ รถ10-20 ปีแล้วเนาะถือว่าดีอยู่ครับ โอเคครับ สีน้ำเงินนี่60,000นะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยครับ 0979796965 ครับ ติดต่อเจ้าของรถได้เลยครับโดยตรงนะครับ แฮ็กบ่าวดอยนี่เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ คุยราคากันเองนะครับ น่าจะต่อรองได้ครับถ้าเอาจริงๆครับดูทรงครับยังสวยอยู่นะครับ สวยครับซิ่งซิ่งครับต่อคันที่3เลยครับ คันที่3มันอยู่ข้างในหน่อยครับ สีดำสีดำ โอ้ล้อแม็กครับ แม็ก4ล้อเลยครับ ดูครับ ดูคัสซีหน่อย คัสซีสวยอยู่ครับ เอาไปบรรทุกนี่แจ๋วเลยครับ มีบาร์ข้างหลังนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้บาร์นะมั้งครับ นี่ roll bar แล้วครับ แข็งโป๊กครับเด็กครับ ดูครับ ล้อแม็ก4ล้อครับ ปีนี้ไม่ทราบนะครับน่าจะประมาณ35 36 37ประมาณนี้นะครับ โอ้คันนี้วิ่งเยอะครับ445,526ครับ นี่วิ่งเยอะหน่อยแต่สภาพสวยนะครับสีดำเนี่ยดูภายในครับมืดหน่อยนะครับ พวงมาลัยยังสวยอยู่ครับ เข้าสวนเข้าไร่ครับไปนาครับราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับใช้ยาวๆเลยครับ60,000นี่ครับ บอกเบอร์โทรอีกรอบครับ 0979796965 ครับ แฮ็กบ่าวดอยเป็นเพียงสื่อกลางนะครับให้โทรมาหาเจ้าของรถแกครับ ผมมีหลังคาด้วยครับ หลังคานี่ไม่ได้ถาม ป้าแกครับ เพราะว่าขายหรือเปล่าไม่รู้ครับ ให้โทรมาถามเอานะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ มีหลังคาด้วยครับ ลูกหนึ่งครับ แต่ซื้อไปนี่ยางก็ยัง ใช้ได้นานเหมือนกันครับ บิดต้นครับ ไปไม่ได้ไป สวยครับ สวยครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มครับ 60,000 75,000ครับ สีเทาดำนี่ 75,000ครับสองคันสีดำกับสีน้ำเงินนี่ 60,000ครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับ ลืมพาดูภาษีภาษี 17 มิถุนา 66ครับ นี่ครับภาษีครับ สวยครับ พาไปดูสีน้ำเงินแจ่มๆอีก สีเทาดำนี่สวยครับ แจ่มกว่าเพื่อนนะครับ แต่ราคานี่ 75,000ครับแพงกว่าเพื่อนครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแฮ็กบ่าวดอย เป็นกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ